ห้าร้อยนะครับคนดูนะโอเคนะครับวันนี้นะครับแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่วันนี้ผมเพิ่งนะครับสวดมนต์เสร็จผมอธิษฐานไว้ว่าถ้ามันจะมานะครับก็ขอให้นะครับมาตัววันนี้นะครับเพราะว่าลูกสองนะครับหนึ่งสองไปออกลาวแล้วจ้ะนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นแค่แนวทางให้นะครับใครชอบก็ตามแต่ว่าขอให้ธูปแตกนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ก่อนเนาะแล้วแต่ความชอบนะอาจจะเป็นสองหนึ่งหกเห็นไหมครับถ้าเป็นสองหนึ่งหกก็คือตัวนี้ สองหนึ่งหก สองนะครับสองหนึ่งหกสองมาแล้วนะครับ คุณน้องน่าจะอันนี้เพจจริงครับอันนี้เพจจริงนะครับอันนี้เพจจริงนะครับแชร์แล้วค่ะกดแชร์ก่อนนะครับ สาธุจ้านะครับ ใครเข้ามาแล้วแคปทันไหมนะครับ คืออย่าพึ่งนะ กดแชร์ก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับเจ็ดร้อยคนดูนะครับกดแชร์ก่อนนะวันนี้ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาชมเนี้ยนะครับน่าจะหลายพันอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ใครเข้ามาชมครั้งแรกก็ดีหรือว่าคนที่นะครับเข้ามาแล้วนะครับขอให้มีบุญร่วมกันนะครับกดแชร์ค่ะนะครับ อันนี้ผมให้นะครับเมื่อกี้ลาวมันออกสองหกหนึ่งสองหกนะครับลาวออกไปแล้วแต่วันนี้ผมก็เลยเอาลาวไปต่อไทย เอาลาวไปถึงไทยเลย เอาเลขลาวไปถึงไทยเลยนะครับสองมาแล้วครับ งวดที่แล้วผมไม่ได้จุดนะ ขอบคุณมากค่ะนะครับโอเค ครับ ใครเข้ามาแล้วครับใครเพิ่งชมครั้งแรกนะครับกดไลค์แชร์เนาะวันนี้ก็ขอให้มีส่วนร่วมบุญนะครับช่วยเนี่ยใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ หกเจ็ดจริงๆจ้านะครับโอเคค่ะนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ก่อนเนาะนะครับ คุณพี่ อะไรนะอ่า ไทยลาวมันออกสอง หกสองหนึ่งนะหกหนึ่งสองเนาะหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง ได้ครับถ้างบน้อยนะนะครับผมจะเอาชุดนี้ให้เลยนะครับไทยงบน้อยหกเจ็ด นะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางแต่อย่าลืมเลขธูปด้วยครับ อย่าลืมเลขธูปด้วย ขนลุกเลย อ่ะใครเข้ามาแล้วครับ เลขธูป สองห้า ใครบอกว่าสองห้าศูนย์ สองห้าอะไร พิมพ์หน่อยครับเห็น เป็นตัว คือ คือระหว่างที่ผมจุดเนี่ย มีเด็กมาเหมือนมันมันเหมือนกับได้ยินเสียงมาว่าบอกว่าให้จุดให้จุดให้จุดผมก็ทีแรกผมว่าจะไม่จุดแล้วนะก็บอกว่ามาให้จุดมาให้จุดนะครับมาให้จุดเนี้ยผมไม่รู้ว่านะครับ นะครับ นะครับ มีจุดไหม ขอให้มาครับผมขออธิษฐานว่าถ้าไอ้ไข่มีอยู่จริง นะครับไอ้ไข่มีอยู่จริงถ้าจะมาก็ขอให้มาสามตัว คิดว่าหนึ่งไหม คิดว่าหนึ่งไหม นะครับโอเคนะนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับเมื่อกี้ใครเห็นอะไรแล้ว สวัสดีจ้านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะคอมเมนต์ขึ้นมาคิดว่าเป็นอะไรครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน สั่นไปหมดแล้วเนี่ย สั่นไปหมดแล้ว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดคนดูกดแชร์ก่อนจ้าใครเพิ่งติดตามครั้งแรกครับใครเพิ่งติดตามครั้งแรก ใครเพิ่งติดตามครั้งแรกครับ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก มันมันมีมันมีมันทีแรกผมว่าจะไม่จุดผมว่าจะไม่จุดนะแต่อยู่ๆเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าให้จุดนะเพราะว่าเลขดังเลขอั้นเยอะนะครับ ยังยังจ้ะยังยัง ตัวที่สามกำลังมานะครับ ตัวที่สามกำลังมาอันนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย ผมสั่นนะ ไม่รู้ครับ ผมว่าจะไม่จุดแล้วนะ ผมว่าจะไม่จุดแล้วนะ สองร้อย ใครเดาถูกก็เดาไป นะครับ ห้า ถูกต้องครับ ตัดหนึ่งออกไปเลย ตัดหนึ่งออกไปเลย ตัดหนึ่งออกไปเลยนะครับ ตัดหนึ่งออกไปเลย กดแชร์ก่อนครับกดแชร์ก่อนนะครับใครเข้ามาใหม่ครับกดแชร์หน่อยนะครับฝากกดติดตามด้วยจ้ะใครไม่ติดตาม ขนลุกเลยนะครับ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก เห็นไหมครับ อ่ะนะครับกดแชร์ก่อนนะครับใครเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ใครเห็นเป็นอะไร นะครับ ใครเห็นเป็นตัวอะไรครับ กดแชร์ก่อนนะครับกดแชร์ก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะนะครับ ขอบารมีองค์แม่แล้วก็ใครที่บูชากระเป๋าไปแล้วนะครับขอให้โชคดีครับ ใครงบน้อยครับตัดเล่น อ่ะนะครับ ใครงบน้อยคือตัดเล่นผมจับให้ ตัวนี้นะครับชอบไม่ชอบก็แล้ว แต่ครับ ใจเย็นใจมันสั่นครับมันสั่นนะครับ ใครเข้ามาแล้วครับกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์แบ่งปันเพื่อนด้วยนะสุดปังค่ะพิมพ์คำว่าสุดปังพิมพ์ให้หน่อยครับเห็นเป็นตัวอะไร ถ้าใครงบน้อยครับนะครับมันอั้นเยอะเอาสามตัวนี้หกเจ็ดห้าศูนย์ห้าสอง นะครับ สุดปังค่ะตัดเล่นด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สองห้าศูนย์มาจากไหนครับใครได้สองห้าศูนย์ทำไมรู้ว่ามันเป็นสองห้าศูนย์ ทำไมสองห้าศูนย์ครับ ขอให้โชคดีนะครับพรุ่งนี้นะนะครับอั้นแล้วค่ะ อั้นตรงไหนครับ สองห้าศูนย์มาจากไหน ห้าศูนย์ค่ะอันไม่อันผมไม่รู้แม่ อันไม่อันผมไม่รู้ แต่ว่าผมจุดได้ตัวนี้ สุดปังค่ะนะครับ งบน้อยค่ะ หกเจ็ด นะใครชอบหกเจ็ด นะครับใครชอบหกเจ็ดก็หกเจ็ดด้วย เป็นแค่แนวทางนะครับ ฝันค่ะคุณสุภาพรฝันว่าอะไรนะครับคุณสุภาพรนะครับฝันว่าอะไร ครับโอ้ อ่ะถ้ามันอั้นสามตัวยังไงก็ไม่อั้นสองห้าศูนย์นะครับ ถ้าห้าศูนย์ห้าสองมันอั้นก็เอาสองห้าศูนย์เลยเอาสามตัวเลย โอเคนะ ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมจุดได้ตัวนี้แล้วหกเจ็ดล่ะหกเจ็ดมาจากไหน ขอบคุณมากค่ะนะครับ อืม สั่นค่ะอาจารย์คือผมสั่นนะครับผมไม่รู้ ใช่ ถ้ามันซื้อไม่ได้ก็เป็นห้าสองศูนย์สองศูนย์ล่ะครับ แล้วสองศูนย์ล่ะ สองศูนย์ล่ะสองศูนย์ล่ะสองศูนย์ซื้อได้ไหม สองศูนย์ซื้อได้ไหม